Sorry ass D J.
You can get some.
สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามช่อง EmiieRest Channel ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมปืนลั่นคนเดิม จากอะไรนะกรณีเบื้องต้นที่ผมบอกว่าเอาเต่ามาปล่อย
ดูครับ นี่จะเป็นเต่า นี่เพิ่งมาเจอเนี่ย พ่อกูเขาจับเต่ามาขังไว้ทำไมไม่รู้ในเนี้ย เพิ่งจะเห็น ตายด้วยน่ะ
อืมตายหลายตัวเลย
เออใส่มาป๋องมาให้หมดเลย หืมบอลเอ้ย
เดี๋ยวปล่อยทีละรอบเลย
ใส่มาให้หมดเลยเดี๋ยวไปปล่อยทีเดียว เปิดไปเลย ไอตัวที่ตายก็ใส่กระป๋องไปด้วยเอาไปทิ้ง หมดเวรหมดกรรมไปแล้ว ดูดิ กูต้องโกหกพ่ออีกเนี่ย ว่ามีคนมาซื้อไปแล้ว แล้วก็ต้องจ่ายตังค์ให้พ่อไป ค่าเต่า แทน
เดี๋ยวตก
ไป มีตัวตายด้วยครับเนี่ย ดูดิ ขังจนตาย ชีวิตรันทดมาก ใครที่จะปล่อยเต่านะครับ ผมแนะนำให้มาปล่อยแถวๆแบบพวก พื้นที่แบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าซื้อจากวัดแล้วมาปล่อย ปล่อยตามคลองตามอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ธรรมชาติของมัน ธรรมชาติของมันคือแบบนี้ ไปปล่อยในคลองในอะไร เดี๋ยวมันก็ว่ายน้ำแล้วมันก็เหนื่อยแล้วมันก็ตาย ดูดิ เนี่ย พ่อกู บ้านทำนาไง ที่บ้านทำนาก็เลย ดักลอบดักอะไรได้ปลาก็ได้เต่ามาด้วย เนี่ยดูดิ ตาบอดเลยเนี่ย ขังไว้จนตาบอดเนี่ย เฮ้ย กูต้องรับซื้อไว้ เขารู้ว่ากูเอามาปล่อยเนี่ยเขาด่ากูยิบหายเลยกูบอกให้ บอลนั่นแหละ ปล่อยปล่อยให้มันวางวางไว้ ให้มันไปเป็นเศษอาหารของสัตว์ชนิดอื่นต่อไป ตายสี่ตัว ตัวเล็กเงี้ยจับมาทำไมเนี่ย ถึงว่าเดี๋ยวพูดไปก็พูดไม่ได้หรอกคนแก่ พ่อกูอ่ะเขาคนแก่ เขาด่ากูด้วยนะกูบอกให้ถ้าเขารู้เนี่ย กูก็ต้องฟักเงินกูเนี่ยแหละ จ่ายแทน ไปไป สามสองห้างวดนี้
ยี่สิบเจ็ด
ฮะ
เหลือยี่สิบเจ็ด
ไม่ใช่สามสิบสองต่างหาก
อืมตายห้า
ที่แล้วก็ตายอีกห้า ดูมันค่อยๆลงครับทุกคน บางตัวตาบอดโคตรน่าสงสารเลยแม่งไม่รู้จะไปใช้ชีวิตไง เวรกรรมจริงๆอ่ะ แอบปล่อยไม่ให้หมด ค่าเต่าสามร้อย
ถ้าเต่าอะไร
เต่าพ่อ
เออ ใครมาวะ
คนในเพจ ถ่ายรูปลงมาในเพจไงแล้วเขาเหมาซื้อเขาจะให้ปล่อย
เออ
ก็เลยมันมันไอ้เนี่ยมันตายไปหลายตัวไงสงสารมันก็เลยถ่ายรูปลงไป
สามสิบสองตายห้าหวยออกสามสองเจ็ด ไอ้สัตว์แต่แม่งออกสี่ศูนย์สี่ศูนย์หวยเหี้ยไม่รู้ โคตรหัวควรแล้วแล้วทีนี้ผมก็มาทำตามสัญญาครับ ในเมื่อหวยมันไม่ออกอย่างที่ผมบอกผมก็จะมากระโดดบ่อเต่า แต่ว่าผมจะไปแค่แค่แค่นี้นะแค่แค่นี้นะ ถือว่าถือว่าโดดแล้วเหมือนกันเดี๋ยวผมพามาดูบ่อเต่าที่ผมปล่อย นี่ครับ ธรรมชาติสวยงามมากแต่มันไม่เหมาะสำหรับผมเลยที่ว่าจะลงไปอยู่ในบ่อนั้น ผมมีความรู้สึกว่าผมกลัวมาก แล้วปิงอ่ะ ปิงอย่างเยอะ มึงดูดินะอะไรมั่งน่ะมึงดูดินะ ทั้งเหนือทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด แต่ว่าด้วยสัจจะลูกผู้ชายครับ คำไหนคำนั้น พูดแล้วไม่คืนคำก็จะใส่นี่หน่อยป้องกันบัวบาดเดี๋ยวบัวบาดไข่ ไอ้เหี้ยถอดเกงก่อนดีกว่า เอาล่ะทุกคนในเมื่อเกิด เหี้ยยุง ยุงครับดู ยุงกัด เหี้ยมีจระเข้ปะเนี่ย
何？お前はもう死んでいる。
เหี้ยเอ้ย สัตว์ไปไหนแล้ว
Run.
เหี้ย เหี้ยเล่นเหี้ยไม่รู้เรื่องถ้ากูโดดลงไปแล้วกูโดนหอยบาดทำไง มันมีหอยบาดทำไง โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง EmiieRest Channel ถือว่าวันนี้ผมได้ทำตามสัจจะวาจาที่ให้ไว้นะ แล้วมึงดูสภาพกูตอนนี้ หัวเราะเหี้ยอะไรกันกูเตะแม่งเลย เอาครับถ้าใครสงสารผมก็ช่วยกดสนับสนุนให้ผมหน่อยนะ แต่ถ้า ใครไม่สงสารผมเลยหรือไงก็ กดสนับสนุนผมด้วยเหมือนเดิม โอเคครับกูไปก่อนแล้วเดี๋ยวเย็นนี้กูมา stream ต่อ
All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up.